สิดึงวาวลง สิลงได้บ่ล่ะ มันก็สิขาดแล้วนี่ ว่ามันเกี่ยวหลาย ลอกโพด
นู่นสร้างคอนเทนต์ว่าวอีกแล้ว
นี่กำลังขึ้นไปครับนะ พูนว้า เพิ่นขึ้นฮอดยอดได้ตัวพื้ ผู้ใดไปขึ้นน่ะ โอ้ เอาขึ้นไปอีก ตัดงามันลงมาโลด ไปล่ะ เอาหักมาโลด ปาดขึ้นฮอดปลายมาเลย ขาดซะเนาะ มาลุ้นเบิ่งว่าวาวสิได้บ่นี่ สิขาดหรือสิพัง คนขึ้นฮอดยอดได้นี่สูงเติบเลยครับนี่พี่น้องคุณ ต้นสูงแห้งเลยนี่ นี่เห็นบ่ โอ้ดึงแห้งเลย โอ้โอ้
คิดจักโมง
วาวงามเลยนี่ วาวใหญ่น้ำเลย เอาพยายามเบิ้ง
ท่านนะบ่ท่านหาโมง
พยายามดูว่าจะเอาว่าวลงได้ไหม
32บ่ท่านหาโมง
คืน นี่ว่าวนี่ราคาบ่ธรรมดาเลยพี่น้องมันยาวว่าวใหญ่เด้500 700พุ่นเด้
507
รวมเสือกน้ำบ่ เสือกน้ำเด้
ซื้อตั้งหาก
หางกะตั้งหากเสือกตั้งหากธนูอีกเด้
ธนูก็ตั้งหาก
ธนูว่าวอีก ว่าวดวงนี่รวมแล้วเป็นพันบ่ได้พี่น้อง ธนูว่าวนี่อย่างหน่อย200กว่าเอา300ไป หางว่าวก็ซื้อตั้งหาก เสื้อก็ตั้งหากเด้
ละหางขาด
อ้าวจับได้ละ
มันดึงโตวาวมันได้เดี๋ยวมัน
อ้าวได้ละได้ละ
เอาหางมันไปม้วนม้วนม้วนแล้วมัน
เอาลงมาแล้วครับลงมาแล้ว
จากคนฮือจากว่าวได้ลูก
โอ้ลงได้อยู่ลงได้อยู่ ตัดหางเลย
บัดนี้ก็ซื้อเสื้ออีกซื้อหางอีก
แล้ว เอาได้อยู่ได้อยู่ตัดหางล่ะ
ตัดหางเลยเดี๋ยว
เออวันสิลงมาได้บ่เอาข้างล่างนี่เอา โอ้ขึ้นไปเก่งแฮง ลงมาเรื่อยๆแล้วครับพี่น้อง ใส่เวลาเติมหนึ่งอยู่ได้นี่เอาวาวลง อ้าว ดึงลงดึงลง โอ้มันหางมาคาดต้นไม้ต้นนี้อีก เสร็จละฮอดเสร็จละ อ้าวลงมาแล้วลงมาแล้ว ได้โตวาวแล้ว ปาดเก่งแห้งขึ้นต้นได้ ตอนนี้หางกำลัง เสียวลงนี่ครับนี่ ยึดหางกับตีทั้ง ปลายใหม่คือกัน เอามาแล้วมาแล้วลงแล้วลงแล้ว โอ้ได้แล้วครับ ยกขึ้นเบิ้ง ยกว่าวขึ้นเบิ้ง ลงแล้วลงแล้ว ปาดหางขึ้นอันนั้นแท้ ลงเลย ลงมาเลย สามคนบนตัวนี้ช่วยกัน
เอาบ่ลง